สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าพื้นที่นะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าพื้นที่นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้งดการชุมนุมนะคะ งดการชุมนุมนะคะ ขอความร่วมมือพ่อแม่
สถานการณ์ การระบาดของโรคนะครับ ทุกคนก็พยายามที่จะเฝ้าระวัง ป้องกันตัวเอง และคนในครอบครัว นะครับ อันนี้คือปัจจัยสำคัญนะครับ ฉะนั้นนะครับหน่วยไหนทราบเนี่ยเขาก็พร้อมยินดีนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมช่วยแก้ไขปัญหานะครับ มันไม่สามารถไปเองได้ นะครับ หลักง่ายๆ คือมันไม่สามารถไปเองได้2 เข็มแล้วนะครับ ฉีดเพื่อให้ทุกคนทราบว่าวัคซีนไม่น่ากลัวนะครับ ให้น่ากลัวจนพี่น้องประชาชนกลัวเนี่ยนะครับ จริงๆไม่หนัก นะครับ อาการไม่หนัก บางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเป็น นะครับ นำเรียนถึงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิดในจุดนี้นะครับ
สถานการณ์ในชุดนี้เนี่ยคลี่คลายครับ ปรากฏว่าวันที่ 10 ที่ผ่าน 2 ครับ ในชุมชนบาลาซอจะมีการคัดกรองสุขภาพประชาชน
สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องนะครับ ครับตอนนี้
บางครั้งมันไม่แสดงอาการ หรือใช้เวลานานกว่าจะแสดงอาการ เรียกว่าล็อกดาวน์ชุมชนควบคุมการเข้าออกอะไรเนี่ย เราไม่สามารถที่เองนะครับ ไม่ว่าจะตรวจวัดอุณหภูมิ หรือตรวจสอบ สุขภาพเราไปคลุกคลีใกล้ชิดกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงตัวเองมาตั้งแต่ เราได้ข่าวก็มาตรการอื่นๆที่จะเป็นการรวมตัวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง
ที่นี่นะครับเตรียมกันอย่างดีนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัย แล้วว่าท่านไปติดต่ออีกที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งเข้าไป นั่นคือตัวอย่างโรค นะครับมาคนนั้นยื่นให้มือเข้าไปสัมผัสเราก็ไม่ฉะนั้นป้องกันไว้ก่อน นะครับ ป้องกันไว้ก่อน นะครับ